ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้พบกับผมบูมงายสายดันวันนี้เราจะไปดูเล็กซี่หน่อยนะวันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็น
Okay.
1434 แล้วนะครับผมอันนี้ต้องต่อใช้โซ่เก่าโซ่ใหม่ไม่พอเพราะว่ามันเป็น32ฟันไงมันก็มีแรงกว่า33นะหน่อยนึงมีผลอยู่หน่อยนึงอันนี้เพื่อนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมุมกล้องมันไม่เหมือนเดิมมันดูเตี้ยๆผมเปลี่ยนเบาะด้วยนะใส่เป็นเบาะปาดมันจะได้ไม่โต้ลมไง เบาๆนะ เบาๆไป โอ้โหลมแรงกว่าเมื่อวานนั้นอีก ไปดิโอ้โหน้ำจะหก ไปดิ มาดิ อยากเล่นแคมตัวเดียวยางก็โพดปะล่ะโอ้โหวิ่งแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว110คันนี้เดินหอบแปลกๆตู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  เดี๋ยวก็ทำลูกโตไปเลยเนี่ยแต่มันเป็นเสื้อเซรามิกอะดิมันทำลำบาก ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้พบกับผมบูมงายสายดัน วันนี้ก็เป็นเตอร์มาเป็น1434แล้ว
Okay.
ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยวันนี้เราจะไปดูเล็กซี่หน่อยนะไปร้านช่างแบนเดี๋ยววันนี้ไปเติมน้ำมันก่อน น้ำมันก็จะหมด โอ้ช่วงเย็นๆก็รถเยอะแต่ว่าฟ้าสวยคงไม่ได้ออกไปสุขุมวิทหรอกเดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนวันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็น สเตอร์1434แล้วนะครับผมอันนี้ต้องต่อใช้โซ่เก่าโซ่ใหม่ไม่พอเพราะว่ามันเป็น32ฟันไง ก็เลยต้องเอาสเตอร์เก่ามาใส่นะแล้วก็มาตัดเอาตัด2ข้อ ตัด2ข้อแล้วก็นี่ก็ดูแล้วมันก็มีแรงกว่า33นะหน่อยนึงมีผลอยู่หน่อยนึงแต่มันต้องโอ้โหแต่โอ้ยทำไมบ้านเราลมมันแรงเหลือเกินไม่มีแบบลู่ลมสักหน่อยเลยอันนี้เพื่อนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมุมกล้องมันไม่เหมือนเดิมมันดูเตี้ยๆผมเปลี่ยนเบาะด้วยนะใส่เป็นเบาะปาด
Okay.
มันจะได้ไม่โต้ลมไงไหวหรือเปล่า เราเน้นลุยเข้าป่าอย่างเดียวคราวนี้ณตอนนี้นะ ถ้าใส่โลเล็กก็นั่นแหละทางเรียบอันนี้ใส่ข้าวโพดอยู่ก็ต้องไปสายลุยไปก่อนแต่ไม่ได้ไปลุยไหนเลยไปลุยครั้งเดียวหักหมดแล้วอ่ะสงสารรถเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อรถเก่าๆทำวิบากดีกว่าผมว่ามันน่าจะคุ้มกว่า อย่าไปหาทำนะรถใหม่ไปเข้าป่าเสียดายแต่ไม่งั้นก็ต้องถอดให้หมดเลยให้เหลือแต่โครงนะนั่นแหละแล้วก็ไปลุยได้อย่างนั้นโอเคอยู่พอรับได้ แสงสวยไหม โหดูบ้านเราทำรถดิ มีที่ไหนอะดูดิ ทำซะสวยเชียว โอ้ยรถสวยๆไปสีใหม่สวยๆเต็มเลยโอ้ NMAX ยังรอ ยังรออ่ะ มีอะไรกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนนะครับ โอเคเติมน้ำมันเสร็จแล้วไป สักรอบเล่า สักรอบก็ได้ตามใจตามใจก็ได้ โอ้แต่รถหนักอุ้ยแบกนงแบกน้ำด้วยต่อเยอะมาก ไป มัดไฟก็ยิงปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเลยเฮ้ยหาตังค์เปลี่ยนมัดไฟกันเว้ย มันดีๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคันเนี้ย เดี๋ยวก็ไม่ดับเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ไม่ดับเดี๋ยวก็ดับอยู่เนี้ยอันนี้ก็น่าจะวิ่งดีขึ้นเปล่าวะ โอ้โหรถทัวร์ฝ่าไฟแดงอะ เบาๆนะ เบาๆไป โอ้โหลมแรงกว่าเมื่อวานนั้นอีก ไป เฮ้ย มากกว่าว่ะในความรู้สึกนะแต่ลมแรงไปหน่อยว่ะ เฮ้ยได้อยู่นะ โอ้ถ้าได้ดูดตูดอะแจ่มเลย ดูดตูดอะแจ่มเลย โอ้รถก็เยอะนะครับผมห้ามลอกเลียนแบบนะครับพอดีผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผมก็เลยต้องอยู่เลนนี้นะครับผม โอ้โหลม จะแรงไปไหน ลมจะแรงไปไหนจ๊ะ โอ้โห ดีขึ้นนะดีขึ้น รู้สึกได้เลย รู้สึกเลยว่ารถดีขึ้นนะครับผมรถมีกำลังมากขึ้นโอ้ถ้าตอนนั้นนะโหต้องเร่งถึงประมาณ ประมาณเท่าไหร่อะเร่งเยอะลากเยอะมากอะกว่าจะได้100เกือบ120อะ ลากเยอะมาก
2,000 years later.
ไปดิโอ้โหน้ำจะหก ไปดิ ขยันอยู่แล้ว อ๋อ มาเด้ อยากเล่นแคมตัวเดียวยางข้าวโพดปะล่ะก็มาเด้ หมอบนิดเดียวพอ ขอลงเนินกันมาไปลูกพ่อ เยอะไป นี่ไม่หมอบนะนั่งขับนะชนลม ไป หมอบแล้ว มาดิ โอ้โหยางข้าวโพดสั่นดึกๆๆๆเลยอ่ะ โอ้ยแรงว่ะ นั่งกี่ไปเบาๆไปรถหนักๆรถหนักๆยางข้าวโพด ล้อเล็กต้องมาแล้วล้อเล็กต้องมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย104ต้องมี โอ้โห วิ่งแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วบูมอ่ะ <laughs> วิ่งแค่นี้ก็ตื่นเต้นชิบหายแล้วโอ้สุดยอด ก็เอาได้อยู่ถือว่าโอเคนะครับผม
Okay.
โอ้ยซีวิคนั้นสวยโอ้ฟ้า สวยมาก แซงซ้ายนี่อันตรายมากนะครับผม
Okay.
ต้องเจ้าถิ่นเท่านั้นนะครับนี่ <laughs> ต้องเจ้าถิ่นเท่านั้นถึงจะรู้ใจคนขับรถเขตนั้นเขตนี้นะครับผมเขาจะรู้จังหวะรู้ใจกันแต่ไม่ควรทำนะครับวันนี้ก็นิดนึง ขออนุญาตนะครับขอประทานอภัย โอ้ยไหลๆมีถ้าล้อดีๆหน่อยนะโอ้โหเมื่อกี้แบบสั่นตึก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 เลยอ่ะโอ้โหเป็นยางข้าวโพดไงมันเลยสั่นแบบโอ้โหลอยอย่างเดียวเลยรถแบบเหมือนล้อไม่ถูกถนนอ่ะแบบหน้าสัมผัสไม่มีรถมันก็เลยไม่เดินอ่ะนะมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วจากที่ผมเรียนมาฟิสิกส์ที่ได้เรียนมา aerodynamic แอตัมนะครับผม มันน่าจะเป็นอย่างนั้นโหแล้วลมแรงลมแรงกว่าวันนั้นอีกยาเราก็แปลกนะลมแรงที่ไหนวิ่งในป่าแล้วมั้งลมไม่แรงพออยู่ในป่าลมไม่มีเลยอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่กำลังเครื่องผมกล้าพูดได้เลยว่ายังเหลือนะครับผมยังเหลือแคมตัวนี้ดันโลได้ครับผมดันโลผมว่า104มีให้เห็นแน่ครับถ้าเป็นใส่ล้อเล็กด้วยอันนี้ผมเป็นขอบใหญ่ด้วยยางข้าวโพดด้วยแล้วเมื่อกี้รถมันเหมือนแบบพอมันลอยใช่ป่ะพอ120หน่อยๆปั๊บมันลอยปั๊บแล้วมันแบบเหมือนมันไม่เกาะถนนนะมันเหมือนแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กใส่มืออย่างเดียวเลยคือเหมือนมันลอยไปกับลมอะ อะไรประมาณเนี้ยโดนพื้นเป็นจังหวะอย่างเงี้ยโดนพื้นแบบตึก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 มันไม่ได้โดนแบบปื๊ดไปเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิด หน้าสัมผัสโดนเป็นล้อเล็กด้วยนะผมว่าแล้วหมอบดีๆผมว่า104มีให้เห็นแน่นอน การันตีเลยครับผมวันนี้ก็แค่นี้แหละมีแค่นี้แหละสำหรับการไล่สเตอร์ของคันนี้นะเป็นแคมท่อสเตอร์นะครับผม
Okay.
ก็วิ่งอยู่ประมาณนี้แหละครับนั่งขี่ก็20 พอหมอบ122 <laughs> เป็นไงแน่นอนจริงนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ตอนแรกกะว่าจะไปดูรถนะครับกะจะไปดูรถว่าอะไรมาหรือยังเพราะว่า2 เดือนแล้วครับ2 เดือนครึ่งแล้วยังไม่ได้เลยนะครับจอดนานมากก็เดี๋ยวจะไปดูหน่อยไม่เร่งครับไม่เร่งไปดูบ้างครับผมเบื่อครับผมบอกตรงเลยอยากขี่จะขาดมันไม่ค่อยมีแบบจิตวิญญาณนักสู้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> หยอกหยอกนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปดูเฉยๆครับผมไปช่วยช่างแบรนด์ด้วยนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไร 2-3 ครั้งที่ว่าไปก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับเพราะไม่มีอะไรนะครับผมก็เป็นแต่รถเดิมๆนะครับไล่ใหม่อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยไม่ค่อย มีอะไรมากมายก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูแต่ถ้าเกิดอันไหนแบบมีความรู้ใหม่ๆหรือว่าสเต็ปใหม่ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ110คันนี้เดินหอบแปลกๆตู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 โอ้ยรถในฝันเลยเนี่ยคันนี้สวยจริง BMW 525i ผมนี่ยังชอบเลยนะ BM กับ Audi โฆษณาเหรอโฆษณาให้เขาเหรอ เปล่าชอบไปเฉยชอบก็บอกว่าชอบนะครับ
Okay.
ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปเรื่อยอะครับเดี๋ยวเราไปนี่ว่าโอ้โหน้ำไม่หกก็ดีแล้วระแวงน้ำนะครับเลยไม่กล้าแบบสุดเท่าไหร่เคยมีประสบการณ์ครับผมหล่นกิ้งเขาลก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 เลยอะ เอาปะล่ะเอาหน่อยปะเล่า ไปโอ้โหเขาเราห้าไม่ได้ขึ้นไปทำบุญเลยนะ ล้อฝืดๆด้วยจะบอกให้คันนี้โอ้ยน้ำเนิ้มหกเวิร์ดโอ้แดดสวยมาก ขี่สบายๆอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะค่อยๆขี่เรื่อยๆก็ดีไปอีกแบบครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ทำลูกโตไปเลยเนี่ย ช้าอย่างเงี้ย ใช้เวลานานขนาดนี้ลูกโตไปเลยนะแต่มันเป็นเสื้อเซรามิกอะดิมันทำลำบากตีปอกลำบากโอเคเราก็มาถึงร้านช่างแบรนด์แล้วอยู่ไหมอยู่ครับผม
2,000 years later.
โอเคครับวันนี้ก็มาช่วยงานช่างแบรนด์แล้วนะมีคันเดียว PCX คันนี้ ช่วยงานเสร็จแล้ว นี่วันนี้มากับช่างแบรนด์คอนแวน ท่อยิงด้วยวะ ไปดิยกล้อไปเลยยกล้อเลยเพื่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ โอเคอันนี้จะกลับบ้านแล้วนะครับผมอันนี้ช่างแบรนด์กำลังจะเอาเสื้อไปปาดนะครับ
Okay.
ช่างแบรนด์ไปก่อนเพื่อนเลย ไปแล้วจ้า นั่งขี่ชิวๆไป ชิวๆไป โอ้ผ้าเบรกก็จะหมด ผ้าเบรกก็จะหมด ลมก็แรงนะครับแต่ได้ช่วงลงเนินมันก็เลยขึ้น120ได้นะตอนนี้เราก็กลับบ้านดีกว่านานๆทีมาช่วยช่างแบงก์ก็โอเคครับผมโปรแกรมเยอะโปรแกรมเยอะโปรแกรมขับรถไม่มีเลยรอเล็กซี่เสร็จนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอเล็กซี่เสร็จเดี๋ยวขี่ไกลๆเลยดันหน่อยดันหน่อยเดี๋ยวดันไกลๆเลยครับดันคนเดียวก็ได้ไปหาถ่ายแถวชลบุรีแถวระยองมั่งเดี๋ยวเบื่อกันเนี่ยรถมันแปลกมากเลยอยู่ดีก็ไม่ดับเนี่ยดูดิ เดินนิ่งเฉยเลยตอนนี้ใส่ไอ้โม่งมาโอ้โหมันกึดอัดยังไงไม่รู้ โอ้โหโอ้โห รู้สึกได้เลยว่ายางแม่งไม่เอาถนนเลย รู้สึกได้เลย โค้งปั๊บแม่งจะไถถลาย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  เฮ้ย รถเพียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปเส้นใหม่บ้างดีกว่านะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอา โอ้โห ดูดิเวลาโค้งมันไม่เอาถนนเลยอ่ะ โอ้ยถนนก็ไม่รู้ว่าทางไหนวิ่งได้ทางไหนวิ่งไม่ได้งงไปหมดครับสับสนไปหมด รถเก๋งไม่ผิดนะครับเมื่อกี้มอไซค์ไม่ยอมหลบครับผมเนี่ยเช่นอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ขี่รถเล่นก่อนกลับบ้านนะครับผม
Okay.
ไม่ต้องไปซีเรียสขี่รถชิวๆ เมื่อวานฝนตกนะครับบ้านผมน้ำท่วมวันนี้เลยอากาศเย็นแบบ feel มันน่าแบบขี่รถสบายๆอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเบิร์ดอินดีกว่ามีน้องคนนึงถามมาว่าเบิร์ดอินคืออะไรเหรอเดี๋ยวพี่จะไปอธิบายเลยนะตรงนั้นเลยโอเคไหม โอเคปะโอเคครับผมก็โอ้ไม่โอเคก็จะพาไปดูก็ต้องโอเคอะ นี่ครับผมนี่ถ้าเลี้ยวไปทางนี้ก็ไปออกสาย3นะครับแต่ถ้าจะไปทางนี้ก็จะไปทะลุพัทยาใต้ได้นะ วงกตนี่แถวนี้เขาเรียกวงกตนะครับผม
Okay.
เห็นมาหลายคนแล้วนะกระจกแบบใหม่กระจกแบบให้ตัว <laughs> เอาแผ่นไอเนี่ยมาแปะไว้มันแตกเพราะอะไรนะ เขาปิดแรงหรือเปล่าเพื่อนๆคิดว่าไงเขาน่าจะปิดแรงอ่ะ ปิดประตูไอประตูหลังเนี่ยแรงพอปิดแรงเสร็จปั๊บพอมันกระแทกว่ามันเหมือนแบบมีสูญญากาศอยู่ข้างในมันระเบิดพุกออกมา ก็เลยทำให้กระจกแตกนี่เป็นไงสมแล้วกับที่เรียนมาฟิสิกส์ <laughs> มั่วชิบหายเนี่ยประมาณนั้นแหละ รถเราเนี่ยก็ต้องแบบหาอะไรมาแปะอย่าให้มีรูเลยนะครับช่วงข้างหน้าเราเพราะว่ามันจะทำให้ aerodynamic ของเรานั้นไม่แสดงผมนะครับผมนี่ไงเบิร์ดอิน บริการห้องพัก24 ชั่วโมงเข้าใจไหม ไม่ต้องอธิบายเยอะ
Nope.
ต้องมาเป็นคู่อ่ะชายหญิง รู้ๆกันอยู่ห้อง perfect มากบอกเลยนี่บริการห้องพักให้ดูหน่อยๆพอเห็นไหม ให้ดูนิดเดียวพอก็จะประมาณนี้แหละนะจ๊ะ ก็ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บูมไงสายดันด้วยนะครับ กระทืบไลค์ให้หน่อยกระทืบไลค์แชร์ Subscribe นะครับผม เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าเพื่อนๆให้กำลังใจผมช่วยแชร์ผมช่วยผมเอางี้ดีกว่านั่นแหละผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับช่วยแชร์ช่วยไลค์ช่วย Subscribe ช่วยกระดุงกระดิ่งกระดังแน่งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงนะครับผมจะได้แจ้งเตือนเลยปรังปรังโอเคครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณจากใจครับสวัสดีครับบ๊ายบาย